อยู่ในช่วงที่ผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับ <laughs> คิดคอนเทนต์ไม่ออกกันทุกคนถ้าใครแบบว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะทุกคน <laughs> คอมเมนต์มาข้างล่างนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้จะมาพามาดูนะครับว่าคลิปแรกของผมนะครับเป็นคลิปอะไรนะทุกคนก็เราก็จะมาดูกันนะครับว่าคลิปแรกเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวผมจะไปเก่าที่สุดเลยนะครับเก่าที่สุด Minecraft <laughs> แล้วก่อนผมเล่น Minecraft นะผมแล้วก่อนนะพวกแบบ PVP หรืออะไรพวกเนี้ยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมี RV เฮ้ย RV ผมเล่นด้วยเหรอช่วงนั้นก็ประมาณนั้นนะครับทุกคนนี่คลิปแรกของผมนะครับสอนทำปืนใหญ่ Minecraft ในโทรศัพท์ <laughs> สอนทำปืนใหญ่ Minecraft ในโทรศัพท์ว่าสั้นทุกคนดูความเปลี่ยนแปลงของผมนะครับดูความเปลี่ยนแปลงของผมนะไอตอนนี้ถ่ายกี่ปีนะกี่ปีผ่านมาแล้วนะเนี่ยประมาณ5ปี ทุกคน5ปี <laughs> 5ปีเลยนะแล้วก็สวัสดีกันด้วยครับ <laughs> บูลลี่ตัวเอง <laughs> ไอตอนนั้นนะครับผมน่าจะใช้ไอโทรศัพท์Galaxy Y นะน่าจะใช่นะ Galaxy Y ในการถ่ายนะครับก็ จอมันก็จะเล็กๆเล็กๆหน่อยนะครับ <laughs> ดูดิตอนทำปืนใหญ่ไหมครับว่าซัน <laughs> ดูดิผมพูดอะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> เราลองมาดูคอมเมนต์ดีกว่า คลิปแรกพี่ต้องมีจุดเริ่มต้นใช่แล้วพี่แบ็คต่างจากปัจจุบันมากอดีตแทบไม่ได้ยินเสียง <laughs> ตอนนี้หูแตก <laughs> หูแตกคลิปแรกพี่เหรอเนี่ยใช่แล้วน้องพวกเธอได้ยินสิ่งที่พี่แบ็คพูดไหมเราไม่ <laughs> เขาไม่ได้ใช่ไหมใช่ใช่ไม่ได้ใช่ไหม <laughs> คลิปของแรกของคนดัง <laughs> เขาก็กลับมาดูนะสมัยก่อนพูดเสียงเบาๆพอ2020เสกแสบหูมาก <laughs> แสบหูมากว่าสั้น <laughs> ผมไม่เข้าใจสิ่งที่พี่พูดผมไม่รู้ว่าผมพูดอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือแบบว่าตอนนั้นน่ะผมแบบเห็นเขาทำแบบYouTube กันนะครับผมว่าแบบอยากทำว่ะแบบถ่ายคลิปมาแล้วผมแบบว่าที่จริงอันนี้มันไม่ใช่คลิปแรกที่ผมถ่ายนะคลิปแรกก็จะเป็นแบบคุกกี้รันอะไรพวกนี้นะทุกคนผมก็ถ่ายแล้วคลิปแรกที่ผมถ่ายมาผมโคตรดีใจเลยที่แบบว่าเอ้ยมันถ่ายได้ด้วยเหรออะไรเงี้ย <laughs> มันถ่ายได้เหรอตอนนั้นผมยังแบบว่ายังไม่รู้จักโปรแกรมอัดคลิปอะไรพวกนี้นะครับผมก็ให้น้องนะครับให้น้องผมนะเป็นคนที่แบบว่าเอาอีกเครื่องนึงอ่ะมาถ่ายผมอ่ะ <laughs> เล่นอ่ะ <laughs> แบบนั้นเลยนะตอนนั้นผมไม่รู้ไงแล้วผมพอมารู้ปุ๊บอุ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยสุดยอดแล้วแต่ก่อนอ่ะไอโปรแกรมนะครับมันต้องซื้อด้วยถ้าไม่ซื้อก็ใช้เถื่อนเวลาผมใช้เถื่อนนะครับแล้วแบบว่าถ่ายไปแล้วสีมันก็แบบว่า <laughs> สีมันจะเพี้ยนอะทุกคนจริงๆนะสีมันก็เพี้ยนนะแล้วผมก็ใช้เถื่อนแล้วก็แบบ ถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อยนะครับก็จนน่าจะได้คลิปนี้มาแต่ว่า ไม่ <laughs> อ่ะ5 ปีที่แล้วอ่ะทุกคนดูดิ <laughs> ว่าไงพี่ชาย <laughs> ว่าไงน้องชายคนเรามันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นนะครับทุกคนเป็นไงจุดเริ่มต้นของผมเอ้ยเอาว่าสุดท้ายเนี่ยดูดิ ปืนใหญ่ครับเนี่ยยิงไปแล้วตู้ <laughs> มีเสียงอีดอีดอีดด้วย พูดอะไรอ่ะแบ็คพูดอะไรอยู่แบ็คโอเคนะครับผมก็มีช่องนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอีกช่องนึงคือช่องอะไรแล้วผมก็เริ่มมาเล่นนี่นะครับ USC Run เนาะตอนนั้นผมก็ยังไม่มี ID แท้มั้งนี่แล้วก็เนี่ยผมหาตังค์จากอันนี้ด้วยเนี่ย <laughs> แอปโคตรเก่าเลยนี่นะครับผมก็เล่นไปอันนี้มันน่าจะเป็น USC Run ที่แบบว่าลงมาแล้วหาของฟาร์มของแล้วก็ไปตีนะทุกคนแบบนี้เลยเนี่ยนะไปตีเอ้ยดูเลยว่าผมจะฆ่าได้หรือเปล่าบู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  เฮ้ยผมเริ่มมาจาก Minecraft ด้วยทุกคนบอกไว้ก่อนผมเริ่มมาจาก Minecraft นะอีตายแล้วหนึ่งเอาว่าเก็บ อันนี้คือไอเอิร์ธมันแบกนะครับน่าจะเป็นไอเอิร์ธป่าวะหรือใครวะใครคือใครวะไม่รู้จัก <laughs> ใครวะผมลืมแล้วอ่ะแต่ก่อนอ่ะผมก็เล่นนะผมลืมหมดแล้วอ่ะนี่นะครับก็มี PB แบบโผล่มาด้วยนะครับทุกคนนี่ระเบิดลูกโป่งนะครับตอนนั้นน่ะระเบิดลูกโป่งแบบว่ามันโดนสูตรได้หรือเปล่านะครับทุกคนถ้าเล่นเกมนี้นะครับก็ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่ามันมีระเบิดสูตรด้วยนะครับตุ้มไม่โดนประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ผมก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ก่อนที่ 340,000 วิวนี่ถือว่าเยอะนะอันนี้ถือว่าเยอะอยู่ แล้วก็สอนนู่นสอนนี่ไปเรื่อยๆนะครับถึงกับคอขาด <laughs> ถึงกับคอขาดจุดเริ่มต้นมันแบบว่ายากมากนะครับที่จะมาถึงทุกวันนี้ได้จริงๆนะทุกวันนี้ก็ถือว่าดังแล้วก็ระดับหนึ่งนะก็แบบไม่ดังมากอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เปิดหน้ายังไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยนะครับนี่นะครับมันก็จะมี RV บ้างอะไรมาบ้างนะครับนี่ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดูดิแต่ก่อนอะแต่ก่อน <laughs> ปกคลิปคือแบบว่านู่นนี่นั่นโนคูนี่รู้จักกับพี่บอลมั้งเมื่อ2ปีที่แล้วรู้จักกับพี่บอลโนบินะแล้วนี่ก็เป็น TikTok ของตัวเองนะครับก็จะเป็นคลิปที่เปิดหน้าคลิปแรกนะครับที่ผมเปิดหน้า <laughs> แล้วก็ไปขุดกันมาดูดิ 17,000 วิวเลยอะแล้วผมก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆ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 โอ้โหดูดิวิวประมาณ 7,300 400 200ดูดิผ่านมานานอยู่นะ <laughs> กว่าจะดังอ่ะผมก็เพิ่งมาดังได้ประมาณปีนี้มั้งน่าจะปีนี้ตอนโซฟีสไตล์เข้ามาใหม่นะครับผมก็นั่นแหละเอาความเกรียนของตัวเองนะครับไปแล้วก็อันนี้ก็มีเปิดหน้านะแต่ในนี้จะเป็นตอนเด็กอยู่นะครับเด็กแล้วผมยังสั้นๆเลย <laughs> ยังไม่ได้ดัดฟันเลยครับตอนนี้ผมดัดฟันแล้วนะครับเรียบร้อยน่าจะให้ดูหน้านิดนึงแล้วกันนะทุกคนนี่นะครับ <laughs> เด็กมากเลยนะประมาณ2ปีที่แล้วนะครับ2ปีที่แล้วแล้วก็มี Speed Drifter เลยนะครับที่ผมเล่นก็จะมี Speed Drifter เลยเป็นไงผมเล่น Speed Drifter เลยนะตอนนี้ก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะทุกคนโอเคแล้วก็ซึ่งประมาณแถวๆตอนนี้น่าจะพี่ย่าน่าจะสอนตัดปกคลิปนะครับผมก็หาก่อนนะครับว่าปกคลิปอันไหนผมสวยดีอันนี้ก็สวยนะที่จริงอ่ะยังสวยเลยแต่ก่อนนะยังสวยซูเปอร์โนวาแล้วก็มาเรื่อยๆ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 แล้ว Call of Duty ผมก็เล่นนะ <laughs> ผมเล่นหมดอ่ะผมบอกไว้ก่อนนะผมเล่นหมดเลย <laughs> แล้วอันนี้นะครับช่วงนี้ก็จะมารู้จักกับพี่วินนะครับนี่คู่หูดูโอสุดโหด <laughs> โอเคทุกคนเป็นไงบ้างนะครับจุดเริ่มต้นของผมนะทุกคนผมก็พยายามแบบว่ามาเยอะมากนะครับนี่ก็มาดังประมาณช่วงนี่แหละครับคลิปแรกที่ผมดังคลิปนี้เลย 500,000 วิวคลิปนี้เลยนะครับที่ผมแบบว่ามีทุกวันนี้นะแล้วผมก็นี่เนี่ย 700,000 นะครับ 500,000 700,000 80,000 600,000 100,000 2เอ้ย 102,000 100,000 100,000 6เอ้ย <laughs> 91,000 40,000 200,000 ดูดิ ดูดิทุกคนเป็นไง ถ้าจำไม่ผิดคลิปนี้พี่ปื้มแกมาคอมเมนต์ด้วยใช่ไหมนี่ไงแกมาคอมเมนต์ด้วย <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มีช่องนึงนะซึ่งเป็นช่องที่ผมได้ทำนานมากเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับเป็นช่องลับของผมนะครับนี่นะครับเป็นช่องที่แบบว่า <laughs> เป็นช่องที่ผมไม่ได้แบบทำมานานมากแล้วนะครับก็เป็นช่องเกมเกมนึงนะครับเป็นเกมที่แบบว่าเหมือนเกม One Punch Man นะครับแต่เกมนี้มันจะมาก่อนนะครับทุกคนแล้วเกมนี้ก็ได้ปิดตัวลงไปแล้วด้วยซึ่งช่องนี้ผมก็ได้ปล่อยล้างไปแล้ว <laughs> ปล่อยล้างไปแล้วกูตาม367คนนะทุกคนแต่ยอดวิวหลักพันหมดแล้วนะดูดิหลักพันหลักพันอันนี้ก็นิดเดียวแต่ว่าส่วนมากจะเป็นหลักพันนะครับนี่ 8,000 โอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะทุกคนก็ไม่มีคอนเทนต์ที่จะทำแล้วนะครับทุกคน <laughs> ตอนนี้ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับหวังว่าทุกคนจะรู้แล้วนะครับว่าคลิปแรกของผมเป็นอะไร <laughs> ผมเริ่มต้นมาด้วย Minecraft ด้วยนะทุกคนโอเควันนี้ไปละ
In my city, KC represent. Ay, I might start popping during apocalypse.
จุ๊บ
I used to whip on a 50, now I buy my baby Fendi. She tell me she wanna date girls. Think I might turn her like Timmy. Think I might turn her the lights. Turn the volume, I'm chillin'. Don't get no pussy online.